สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขากังวลใจอะไรเรื่องคุณกับเขา อืม ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความรักค่อนข้างมาก มีความรัก มีความห่วงใย มีความรู้สึกดีๆ ถ้าคุณสงสัยว่า เขารักคุณบ้างไหม เขาแคร์คุณบ้างไหม เขารักคุณนะ เขาแคร์คุณนะ แล้วถ้าคุณคิดว่า เขานอกใจคุณหรือเปล่า เขามีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมเขาถึงห่างเหิน ทำไมเขาถึง หายไป ทำไมเขาถึงออกจากชีวิตคุณไป ไม่ใช่เพราะเขามีคนอื่น ไม่ใช่เพราะเขามีคนอื่น ไม่ใช่เพราะเขานอกใจ อ่ะ คืออย่างนี้ ถ้ากรณีที่เขาโสดอะ ถ้ากรณีที่เขาโสดอยู่ แล้วเขา เขายังไม่มีครอบครัว ยังไม่มีใคร ซึ่ง เอ่อ คุณเป็นคนที่คบหากับเขา เป็นคนที่คุยกับเขาอ่ะ เขาจะไม่มีคนอื่นนะ เขา เขาไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้มีมือที่สามมาทำให้เขาเปลี่ยนไป หรือทำให้เขาตัดสินใจเดินออกจากชีวิตคุณ แต่ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ เขา เขามีแฟนอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว คือมีตัวจริงอยู่แล้ว หรือมีสามีภรรยาอยู่แล้ว แล้วคุณน่ะเป็นคนที่มาทีหลัง แล้วเขามาดันมีใจให้กับคุณ โอเค เขาอาจจะรักคุณก็จริงแต่เขาจำเป็นต้องเลือกความถูกต้อง อืม อันนี้แบ่งเป็นสองกรณีนะ ถ้ามี ถ้าเขามีคนอื่นอยู่แล้ว ถ้าเขามีตัวจริงของอยู่แล้วอะที่เขาต้องจากคุณไปอะเพราะความถูกต้อง ไม่ใช่ว่าไม่รัก ไม่ใช่ว่าไม่แคร์คุณนะ ความรู้สึกที่มีให้คุณอะเยอะอยู่ แต่อีกกรณีหนึ่งคือ ถ้าคุณกับเขาเนี่ย คุณเนี่ยเป็นตัวจริงคุณคบกับเขามาก่อน แล้วคุณสงสัยว่ามีคนอื่นมาแทรกหรือเปล่า มีคนที่มาทีหลังหรือเปล่า มาแย่งเขาไป ไม่มี อันนี้ไม่มีนะคะ แต่ แต่เขามีเหตุผล บางอย่าง ที่ทำให้เขาต้อง ต้องจากไป อ่ะ ขอดูหน่อยนะ โอเค เนี่ย เอ่อ ถ้าอย่างที่บอกไปอ่ะ มันมีสองกรณี คือกรณีแรกคือมีครอบครัวอยู่แล้ว เขาถึงต้องเลือกครอบครัว กับกรณีที่สอง คือเขาโสด เขาไม่ได้มีใคร แล้วเขาไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้นอกใจคุณ แต่ว่า เขาเลือกครอบครัวเขา หมายถึงครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขา ซึ่งครอบครัวเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่จะมาคบหากับคุณ หรือว่า เอ่อ พ่อแม่เขาอาจจะไม่ต้อนรับคุณหรือไม่ยอมรับคุณ หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ มีภาระ มีภาระสูง ต้องดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นความหวังของครอบครัว ซึ่งมันทำให้เขาอะ ไม่ได้เป็นอิสระ มากสักเท่าไหร่ ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ เขาเนี่ยดูแล้วเขาเป็นความหวังของครอบครัวค่ะ เป็นประมาณว่าเป็นคนที่ครอบครัวขาดไม่ได้ แล้วทีเนี้ยมันมีประเด็นอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีก เช่น อ่า เขาจะต้องไปทำนู่นทำนี่ ซึ่งอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณ เขาต้องดูแลคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือหลายเหตุผลน่ะ นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันต้อง separate กัน มันต้องห่างกัน มันต้องแยกกัน แต่ มันยังไม่ถึงขั้นกับว่า จบแบบถาวรนะ ดูแล้วมัน มันก็อาจจะยังมีแนวโน้มที่คุณกับเขาอ่ะ จะได้กลับมาคบหากัน หรือกลับมารักกันอีกครั้ง กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ ขอดูหน่อยว่าเขามีความกังวลใจอะไร เขามีความกังวลใจอะไรคะ เรื่องของคุณกับเขา เนี่ย มีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆนะ ครอบครัวไม่ยอมรับ ครอบครัวไม่เห็นด้วย อืม หรือบางคนน่ะ ครอบครัวเขาอ่ะ อาจจะหา อาจจะหา คู่ให้เขาแล้วก็ได้ หมายความว่า เอ่อ บางครอบครัวเขาแบบ มีเป้าหมายไว้เลยว่า เนี่ย เขาอยากได้ลูกสะใภ้คนนี้ เขาอยากได้ลูกเขยคนนี้ อยากเป็นดองกับบ้านนี้ ครอบครัวนี้ แล้วพอลูกเขาไป รักคนอื่น ไปชอบคนอื่น เขาก็ไม่เอา เขาก็ไม่เห็นด้วย อืม อันเนี้ยกรณีที่ ที่เขาโสด หมายถึงครอบครัวพ่อแม่เขาไม่เห็นด้วย ไม่โอเค ไม่ยอมรับ นะคะ กลัวกลัวจะมีปัญหา กลัวว่าถ้าเขาฝืน ถ้าเขารับคุณเข้ามา คุณจะมีปัญหา คุณจะไม่มีความสุข คุณจะรู้สึกกดดัน อ่ะ กับอีกกรณีหนึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว มีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว เขา ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณก็จะไม่มีความสุข คุณเขาไม่สามารถที่จะจริงจังกับคุณได้ เพราะเขามี คนของเขา ซึ่ง บางคนอาจจะไม่ใช่แค่มีแค่สามีภรรยา แต่อาจจะมีลูกด้วย นะคะ มีลูกคือเกี่ยวเกี่ยวข้องกับบริวารน่ะ บริวารก็อาจจะหมายถึงคู่สามีภรรยาบุตร ลูกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ลูกหลาน อืม ได้หมด แล้วมันทำให้การตัดสินใจของเขาอ่ะ มันยาก เขากังวลใจเรื่องนี้ สุดท้าย มันก็เลย กดดันเขาทำให้เขาจำเป็นต้องเลือกทางที่คิดว่าเออมันถูกต้อง แต่มันอาจจะไม่ถูกใจ เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันอุปสรรคเยอะ ตัวเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าจะคบกัน ถ้าจะฝืนจริงๆ ถ้าจะรักกันอ่ะ มันจะต้องใช้ความอดทนมากๆเลย แล้วก็อาจจะไม่สามารถคบกันแบบเปิดเผยได้แบบเหมือนคนทั่วไป ซึ่งคุณจะโอเคหรือเปล่า เขาก็ไม่แน่ใจ แต่เขาเองอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับคุณ คือคุณควรจะได้รับการทรีตที่ดีกว่านี้ คือ ได้รับความรัก ได้ ได้มีแฟนแบบ ที่ทำให้ให้หัวใจเป็นสีชมพู มีความสุข สามารถบอกกับใครต่อใครได้ว่าคนเนี้ยคือแฟนของฉัน คือคนรักของฉัน สามารถเปิดตัวได้ แล้วก็มีความสุข กับ ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามองว่าถ้าคุณจะคบกับเขาจริงๆอ่ะ มันจะต้องเป็นความลับแบบหลบๆซ่อนๆ อันเนี้ยทั้งสองกรณีเลยนะ ไม่ว่ากรณีที่แบบครอบครัวของเขาหมายถึง สามีหรือภรรยาหรือว่าครอบครัวในเชิงที่ว่าเป็นพ่อแม่ของเขา เพราะอย่างที่บอกอะพ่อแม่ถ้าเป็นพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาก็ไม่ยอมรับ พ่อแม่เขาก็ยังไม่โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะคบกับคุณ เขาก็ต้องแอบ แอบคบ อืม ซึ่ง เขาก็รู้สึกว่าแบบโอ้โห มันก็ไม่ดีอะเพราะเขาเพราะเขารักคุณนะ เขาหวังดีกับคุณนะเขาถึงได้ยอมจากไปแล้วไอ้การที่เขาอะจากไปอะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกเลยเนี่ยเห็นไหมแปดถ้วยเขาก็อาลัยอาวรณ์อยู่เขาเองก็เจ็บเขาเองก็เสียใจ นะคะแต่ความกังวลของเขาในเรื่องในเรื่องเหล่านี้ อืม มันมันเยอะอะความกังวลอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะเขาถามว่าเขาสู้ไหมจริงๆเขาก็พยายามนะเขาก็พยายามสู้แล้วแต่ว่า พอคิดไปคิดมาด้วยความเป็นห่วงคุณด้วยด้วยความที่แบบ เออ มันสู้มาขนาดนี้แล้วแต่มันก็ยังมองมองไม่เห็นหนทางยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะ ว่ามันจะไปทางไหนจะไปทิศทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามมากๆเลยแล้วก็ไม่รู้จะต้องรออีกนานแค่ไหนคุณจะรอได้หรือเปล่าคุณจะมีปัญหาไหมคุณ เขาคงเห็นความเครียดเห็นความกังวลของคุณด้วยหรือไม่เขาก็คิดแทนคุณว่าเออคุณจะไม่มีความสุขอ่ะ อืม เนี่ยเขาก็เลยกังวลมากๆนะคะ ก็เป็นเหตุให้ความสัมพันธ์อ่ะมันชะงัก อ่ะทีนี้ ขอดูหน่อยว่ามีแนวโน้ม ที่จะได้กลับมา รักกันหรือว่าเขาจะแก้ไขปัญหาอะไรในชีวิตได้ไหม อืม เนี่ยได้ ได้อยู่นะ วันหนึ่งอ่ะเขาจะเด็ดขาดเขาจะกล้าตัดสินใจเด็ดขาด แต่ มันอาจจะต้องใช้เวลาซึ่งซึ่งนานนะ นานนะคะอดทนรอนานอะ แต่วันหนึ่งอ่ะเขาจะเด็ดขาดเขาจะกล้าเห็นแก่ตัว เลือกเลือกความพอใจ เลือกความสุขของตัวเองเพราะบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าอ่ะเขาทำเพื่อครอบครัวมามากแล้วเขาเต็มที่แล้ว ถ้าเป็นกรณีที่แบบพ่อแม่ไม่เห็นด้วยหรือพ่อแม่แบบขัดเอาไว้เพราะเพราะกลัวนู่นกลัวนี่เช่นนะเช่นสมมุติว่าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละประเทศอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติเขาเป็นชาวต่างชาติ พ่อแม่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยที่เขาจะแบบแต่งงานกลัวว่าเออเดี๋ยวเขาจะต้องย้ายมาอยู่ที่ไทยจะต้องห่างจากครอบครัวไม่ดูแลครอบครัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างหรืออย่างที่บอกว่าอาจจะมีคนที่เขามองเอาไว้แล้วว่าอยากได้เป็นลูกเขยลูกสะใภ้ หรือเขาอาจจะแบบไม่ชอบอะไรบางอย่างในตัวคุณไม่โอเคกับคุณ แล้วมันทำให้ คนคนนี้ เป็นกังวลเป็นกังวลมากๆแต่พอถึงวันหนึ่งเขารู้สึกว่า เขารับผิดชอบครอบครัวมามากแล้วเขาทำเพื่อครอบครัวมามากแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขมามากแล้วเขาต้องการความสุขของเขาเองบ้างเขาจะกล้าเขาจะกล้า เอ่อเห็นแก่ตัวเขาจะกล้าทำอะไรเพื่อตัวของเขาเองเพื่อความสุขของเขาเอง นะคะทีนี้อีกกรณีหนึ่งถ้ากรณีที่เขาแบบมีครอบครัวแล้วแต่มันหมดรักอะ เขาอาจจะอยู่เพื่อความถูกต้อง อยู่เพื่อลูกหรือเพื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่วันหนึ่งถ้าลูกเขาโตพอ แล้วเขาไม่ต้องห่วงลูกแล้ว หรือลูกเขาเข้าใจแล้ว อ่ะ เนี่ยเขาก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจทำอะไรเพื่อตัวเอง เช่น หย่าร้าง เพราะไม่ต้องห่วงลูกแล้วไง อ่ะ หรือบางคนถ้ายังไม่มีลูก เขาอยู่เพราะความถูกต้อง แต่มันหมดรักไปแล้ว วันหนึ่งเขาก็จำเป็นที่จะต้อง ต้องจบความสัมพันธ์ เพราะว่าอยู่ไปมันก็ไม่มีความสุข มันไม่มีความรัก แต่คนที่เขารักคือคุณ เขาก็เลยจะต้องทำอะไรที่อาจจะดูแย่ในสายตาของคนอื่น แย่ในเชิงที่คนที่ไม่เข้าใจ คนที่มองเข้ามาอาจจะมองว่า เขานอกใจ เขาเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ เขาก็จะทำ เขาก็จะยอมทำ วันหนึ่งเขาจะตัดสินใจแบบนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณจะรอจนถึงวันนั้นหรือเปล่า อันเนี้ยเป็นสิทธิ์ของคุณ เป็นเรื่องของคุณนะคะ คุณสามารถตัดสินใจเองได้ ไพ่แค่ เอ่อ เป็นการทำนายแบบคร่าวๆ แล้วคุณก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจของคุณเอาเองนะ <laughs> โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ